Open your mic.
What?
What are you doing?
Open your mic.
จินเขาชื่ออะไรนะ ขุยอัน ขุยอัน
จิน
Why?
You like my sister?
ชอบน้องสาวเหรอ
I see. I can.
You can?
I can.
Can
คุย
listen?
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
คุย you like Charlie? คุย
ไม่เข้าใจ
I can't see.
ใช่เลยเราให้ชาลีได้ไหม
I mean,
CEO ขุยอัน CEO คูบอลขุยอันคูบอล
like
ขุยอัน and ซิงเชอร์อ๋อปั่นกันนะ
I like Charlie sister. I like Korean sister.
อ่ะ
อ๋อจริงจริง
เฮ้ยพูดเรื่องจริง
จริง Thank you พี่ปองขอบคุณค่ะ
จริงเหรอจริง
Thank you ขอบคุณค่ะ小。
ตรงไป